ใน LBGL หรือว่า SquareLine Studio นะฮะเขาก็จะมีแท็บให้ใช้นะฮะ ตัวแท็บเนี่ยก็จะแตกต่างจากตัวหน้านะฮะ ถ้าเกิดว่าเราสร้างหน้าใหม่เนี่ยเราก็จะต้องมีการจัดการเองนะฮะว่ากดปุ่มนี้แล้วไปหน้าไหนนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างแท็บขึ้นมาเนี่ยฮะเขาก็จะมีเมนูให้เรากดได้เลยนะฮะว่าเราจะกดที่แท็บนี้ หรือว่าจะไปที่แท็บนี้ หรือว่าจะไปที่แท็บนี้นะฮะ แล้วการใส่ข้อมูลเข้าไปในตัวแต่ละแท็บเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายนะฮะ ในคลิปนี้นะฮะเราเลยจะมาลองสร้างตัวแท็บใหม่นะฮะแล้วก็มาลองใส่ชื่อของแต่ละแท็บนะฮะแล้วก็มีการใส่ widget ลงไปในแท็บนะฮะที่โปรแกรม SquareLine Studio นะฮะผมก็เปิดตัว Project Template ขึ้นมานะฮะแล้วก็มันจะมีตัว LEDY กับตัว Switch อยู่นะฮะผมก็ไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้งนะฮะ จากนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มตัว Tab View เข้ามานะฮะเราก็มาตรง Widget นะฮะแล้วกด Tab View ทีนี้เราก็ปรับขนาด Tab View นะฮะอันนี้ผมต้องการขนาดให้มันเป็นเต็มหน้าจอนะฮะก็เลยปรับเป็น width เนี่ยเป็น 100% นะฮะ แล้วก็ height เนี่ยเป็น 100% นะฮะ ต่อมาเราก็จะเพิ่มแท็บนะฮะเราก็กดไปที่ add tab page นะฮะ ตัวอย่างเนี่ยผมก็จะใช้ทั้งหมด 3 แท็บนะฮะก็จะแบ่งเป็นหน้าภาพรวมนะฮะแล้วก็หน้าตั้งค่าแล้วก็หน้าเกี่ยวกับนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะกดปุ่ม add tab page ขึ้นมา 3 ครั้งนะฮะ เราก็จะได้ตัว มี title 1 title 2 แล้วก็ title 3ฮะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวแท็บแรกนะครับผมก็จะให้ชื่อเป็น overview นะฮะก็คือภาพรวมนะฮะ ผมก็ใส่ชื่อลงไปตรง name นะฮะแล้วก็แท็บที่ 2 ก็จะเป็น setting นะฮะ แล้วก็แท็บที่ 3 ก็จะตั้งชื่อเป็น about นะฮะ ทีนี้ตรงคำว่า title นะฮะก็คือจะเป็นหัวข้อตรงนี้นะฮะเดิมเนี่ยเป็น title 1 ผมก็จะใช้ภาษาไทยนะฮะก็คือภาพรวมนะฮะ แล้วก็แท็บที่ 2 ก็จะเป็นตั้งค่านะฮะ แท็บที่ 3 ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะฮะ ทีนี้จะเห็นว่าภาษาไทยเนี่ยฮะ มันขึ้นมาเป็นเหลี่ยมๆเพราะว่าฟอนต์ยังไม่ถูกนะฮะเราก็เลื่อนมาตรง เราก็ไปเพิ่มฟอนต์ภาษาไทยก่อนนะฮะแล้วเราก็มาตรงของสไตล์ button item นะฮะแล้วก็มาตรง text นะฮะแล้วก็กดตรง text font นะฮะแล้วก็ไปเลือกฟอนต์ที่รองรับภาษาไทยนะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยผมเพิ่มฟอนต์คณิน 22 ไว้นะฮะซึ่งเป็นฟอนต์ที่มีภาษาไทยนะฮะ ก็จะเห็นว่าตัวข้อความเนี่ยก็จะขึ้นเป็นข้อความภาษาไทยที่ถูกต้องแล้วนะฮะ ทีนี้การเพิ่ม widget เข้าไปในตัวแต่ละแท็บนะฮะสังเกตว่าตรงด้านนี้นะฮะเขาจะมีแท็บขึ้นมาเป็น Overview นะฮะ Setting แล้วก็ About นะฮะเวลาที่เราสร้าง widget ขึ้นมาแล้วอยากให้ไปอยู่ในแท็บไหนเนี่ยเราก็ลาก widget เข้าไปในแท็บนั้นฮะ ตัวอย่างนะฮะเริ่มที่แท็บภาพรวมก็คือ Overview นะฮะ ผมอยากจะใส่ตัว Arc เข้าไปนะฮะผมก็กด Arc ขึ้นมานะฮะแล้วก็ลากตัว Arc คลิกค้างไว้นะฮะแล้วก็เอาไปใส่ใน Overview นะฮะให้มันเป็นลูกกันแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใน Setting เนี่ยผมอยากจะใส่ตัว Checkbox นะฮะผมกด Checkbox มาแล้วก็ลากเอาไปใส่ใน Setting นะฮะ ในหน้า about เนี่ยเป็นหน้าเกี่ยวกับนะฮะ ก็คือจะใส่ชื่อของบริษัทลงไปนะฮะ ก็จะต้องใช้ตัว label ผมก็กดตัว label เข้ามาแล้วก็ลากมาใส่ใน about นะฮะ ทีนี้พอเราลองกด play ดูนะฮะ เราจะเห็นว่าในหน้าภาพรวมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นตัว arc นะฮะ พอตั้งค่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น checkbox นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับเนี่ยมันก็จะเป็นข้อความนะฮะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีพื้นหลังอะไรต่างๆได้นะฮะ โดยมาตรง style main แล้วก็ดูตรง background border แล้วก็ outline shadow อะไรพวกนี้ได้เลยนะฮะ จะเห็นว่าการใช้งานแท็บเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะ เพราะว่าเราสามารถที่จะกดในโปรแกรม SquareLine Studio ได้หมดนะฮะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วมีคำถามเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อมาทาง ArtronShop ได้นะฮะ ทั้งทางหน้าเว็บนะฮะ www.artronshop.co.th นะฮะ หรือว่าทางอีเมลนะฮะ contact@artronshop.co.th นะฮะ ทาง LINE เนี่ยจะแนะนำที่สุดนะฮะ ก็คือ LINE @artronshop นะฮะ หรือว่าจะเป็นใน Facebook YouTube แล้ว Instagram เนี่ยก็จะเป็นชื่อเดียวกันหมดก็คือ ArtronShop นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ